ในปี 2026 กองทัพเรือไทยได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แห่งการพัฒนาอย่างมั่นคง โดยมุ่งเน้นทั้งการเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันประเทศการพัฒนายุทโธปกรณ์สมัยใหม่ และการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อรักษาผลประโยชน์ทางทะเลของไทยให้มั่นคงและยั่งยืนกองทัพเรือไม่เพียงเป็นกำลังป้องกันประเทศ แต่ยังเป็นกำลังสำคัญในการช่วยเหลือ ประชาชนและสร้างภาพลักษณ์ของประเทศไทยบนเวทีโลก ภารกิจหลักของกองทัพเรือไทย กองทัพเรือไทยมีภารกิจหลักในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ทางทะเลของชาติครอบคลุมตั้งแต่การดูแลเส้นทางเดินเรือการป้องกันการลักลอบขนสินค้าและยาเสพติดการกู้ภัยทางทะเลตลอดจนการรักษาความมั่นคงในน่านน้ำสำคัญภารกิจเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของกองทัพเรือในฐานะกำลังรบเชิงยุทธศาสตร์ของชาติ ยุทโธปกรณ์ใหม่ในปี 2026 ปี 2026 ถือเป็นปีที่กองทัพเรือไทยได้รับการปรับปรุงขีดความสามารถด้านยุทโธปกรณ์อย่างต่อเนื่องหนึ่งในโครงการสำคัญคือการเสริมเรือฟริเกตสมรรถนะสูงรุ่นใหม่ที่มาพร้อมระบบเรดาร์และระบบอาวุธปล่อยนำวิถีทันสมัยเพื่อป้องกันภัยคุกคามทางอากาศและทางทะเลนอกจากนี้ยังมีการพัฒนาโครงการเรือดำน้ำที่ช่วยเสริมสร้างอำนาจการยับยั้งและสร้างสมดุลกำลังทางทะเลในภูมิภาคกองทัพเรือยังเน้นการปรับปรุงเรือตรวจการชายฝั่งและเรือตรวจการไกลฝั่งเพื่อให้มีสมรรถนะที่ทันสมัยรองรับภารกิจทั้งด้านความมั่นคงและการช่วยเหลือทางมนุษยธรรม การฝึกและการพัฒนาบุคลากร กำลังพลคือหัวใจสำคัญของกองทัพเรือไทยในปี 2026 มีการจัดหลักสูตรการฝึกขั้นสูงครอบคลุมทั้งการรบผิวน้ำการรบใต้น้ำการปฏิบัติการทางอากาศและการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลในการควบคุมระบบอาวุธการฝึกผสมกับกองทัพเรือประเทศพันธมิตรยังคงดำเนินต่อไปเพื่อยกระดับมาตรฐานและสร้างความคุ้นเคยในการปฏิบัติการร่วมกัน ความร่วมมือระหว่างประเทศ กองทัพเรือไทยในปี 2026 ยังคงให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์กับกองทัพเรือของประเทศพันธมิตรการเข้าร่วมการฝึกผสมข้ามชาติเช่นการฝึกคอบราโกลการฝึกทางเรือร่วมกับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นและอินเดียทำให้ไทยสามารถเสริมสร้างความร่วมมือในด้านความมั่นคงและเพิ่มบทบาทในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก บทบาทด้านการช่วยเหลือประชาชน นอกจากภารกิจทางทหารแล้วกองทัพเรือไทยยังมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือประชาชนไม่ว่าจะเป็นการกู้ภัยพิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลหรือการสนับสนุนการขนส่งและเวชภัณฑ์ในช่วงวิกฤตการณ์กองทัพเรือจึงเป็นเสาหลักที่ประชาชนไว้วางใจและพึ่งพาได้ในทุกสถานการณ์ วิสัยทัศน์สู่อนาคตกองทัพเรือไทยในปี 2026 ไม่ได้หยุดอยู่เพียงการป้องกันประเทศแต่ยังวางแผนการพัฒนาที่ยั่งยืนทั้งในด้านเทคโนโลยีการสร้างบุคลากรรุ่นใหม่และการพัฒนาเรือรบที่ใช้พลังงานสะอาดเพื่อรองรับความท้าทายในอนาคตกองทัพเรือยังคงมุ่งมั่นที่จะเป็นกำลังรบทางทะเลที่ทันสมัยมีศักยภาพสูงและเป็นที่ยอมรับในระดับภูมิภาค บทสรุป กองทัพเรือไทยในปี 2026 คือภาพสะท้อนของความมุ่งมั่นและการพัฒนาต่อเนื่องทั้งด้านยุทโธปกรณ์บุคลากร และความร่วมมือระหว่างประเทศไม่เพียงทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยทางทะเล แต่ยังทำหน้าที่ในการสร้างความมั่นคงและความไว้วางใจให้แก่ประชาชนและนานาชาติ กองทัพเรือไทยจึงเป็นหนึ่งในสถาบันหลักของประเทศที่พร้อมจะเผชิญกับทุกความท้าทายและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงในศตวรรษที่ 21 อยากให้ผมเพิ่มรายละเอียดเจาะลึกเรือรบหรือเรือดำน้ำรุ่นที่กองทัพเรือไทยจะมีในปี 2026 ลงในสคริปต์นี้ด้วยไหมครับ